สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจำซีรีส์นะคะ มีใครชอบดูซีรีส์แนวกู้ภัย แนวช่วยเหลือประชาชนบ้างคะ ช่วงนี้มีซีรีส์จีนเรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อเรื่องว่าพบรักที่ปลายสัญญา หรือ A Date with the Future ค่ะ กำลังเป็นที่โด่งดังอย่างต่อเนื่องในตอนนี้เลย เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวของสาวน้อยที่ชื่อว่าสีไหลค่ะ เมื่อ สิบ ปีก่อนเธอเป็นเด็กสาววัยมัธยม ที่ในขณะนั้นเนี่ยกำลังประสบเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวค่ะ ตัวเธอติดอยู่ในซากปรักหักพัง ขณะที่เธอเนี่ยกำลังนอนรอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง ก็มีหนุ่มนักผจญเพลิงค่ะ ชื่อว่าจิ้นสือชวนเข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้สภาพจิตใจของสีไหลเนี่ยย่ำแย่มากๆ จิ้นสือชวนเนี่ยจึงเข้ามาพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจเธอค่ะ จนสีไหลรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่นำแสงสว่างมาให้เธออีกครั้งในชีวิต และเธอเนี่ยก็ได้ให้สัญญากับจิ้นสือชวนว่าในอีกสิบปีข้างหน้าเธอจะกลับมาหาเขาอีกครั้ง และในตอนนั้นจิ้นสือชวนก็ได้รับคำสัญญานี้กับเธอไปด้วยค่ะ สีไหลจำคำสัญญานั้นได้เป็นอย่างดี สิบ ปีต่อมาเธอเรียนจบจากต่างประเทศกลับมาเป็นนักข่าวแล้วก็เป็นครูฝึกสุนัขค่ะ โดยเธอมุ่งมั่นตั้งใจที่จะตามหาจิ้นสือชวนให้เจอ วันหนึ่งเธอได้รับข่าวอุบัติเหตุจากสถานที่แห่งหนึ่งค่ะ เธอจึงรีบไปที่นั่นเพื่อทำข่าวตามหน้าที่ และในที่สุดโชคชะตาก็เข้าข้างเธอค่ะ ในเหตุการณ์นี้ทำให้เธอได้พบกับจิ้นสือชวนในที่สุด และเขาก็ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้อีกครั้งจากเหตุการณ์รถยนต์ระเบิดค่ะ แต่ดูเหมือนว่าจิ้นสือชวนจะจำสีไหลไม่ได้เลยค่ะ แถมยังเข้าใจผิดอีกว่าสีไหลเป็นนักข่าวที่ไร้จรรยาบรรณด้วยค่ะ และถึงแม้ว่าจิ้นสือชวนจะจำสีไหลไม่ได้ แต่เธอก็ไม่เคยย่อท้อค่ะ เดินหน้าเต็มกำลังเข้าหาจิ้นสือชวนอย่างเต็มที่ แถมยังมีผู้ช่วยสีขาสุนัขสุดที่รักของสีไหลชื่อว่าผิงอันเป็นผู้ช่วยอีกแรงด้วยเมื่อเวลาผ่านไปและความพยายามของสีไหลบังเกิด จิ้นสือชวนก็เริ่มมีอาการหวั่นไหวอย่างรุนแรงเลยล่ะค่ะ จนรู้ตัวเองว่าเขาเนี่ยก็ชอบสีไหลเหมือนกัน และนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่แสนหวานของพวกเขาค่ะ เรื่องนี้เป็นซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่เราชอบมากๆ เพราะดูแล้วมีครบทุกอารมณ์แบบไม่มีขาดไม่มีเกิน มันพอดีไปหมดเลยล่ะค่ะ เรื่องนะคะจะเปิดด้วยการเล่าย้อนไปในอดีตค่ะว่าพระนางเนี่ยรู้จักกันได้อย่างไร ทำไมนางเอกถึงหลงรักพระเอกมากขนาดนั้น ขอบอกเลยค่ะว่าต่อให้เราไม่ใช่นางเอกเนี่ยก็หลงรักพระเอกเหมือนกันค่ะ เพราะตอนที่มาช่วยชีวิตนางเอกเนี่ยออร่าพระเอกแรงมากๆแล้วก็หล่อสุดๆเลยค่ะ และในส่วนของความพยายามของสีไหลนะคะ บอกเลยว่าน่านับถือที่สุดค่ะ ถ้าถามว่าทำไมนางเอกต้องใช้เวลาถึง สิบ ปี ในการที่จะกลับมาหาพระเอกอีกครั้งนึงเนี่ย ซึ่งความคิดของสีไหลก็คือ เธอต้องการเติบโตก่อนค่ะ ต้องการพัฒนาตัวเองก่อน ให้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับพระเอก ถึงจะคู่ควรกับการใช้ชีวิตคู่กับพระเอกค่ะและก็สามารถทำงานเคียงข้างเขาในสถานที่เกิดเหตุได้ด้วย ซึ่งมันน่าประทับใจมากๆ ชอบในความคิดนี้แล้วก็ความพยายามของนางเอกมากค่ะ ส่วนพระเอกนะคะจะออกแนวเป็นผู้ชายซื่อๆเรื่องความรักค่ะ ไม่เคยมีความรักมาก่อน ทำแต่งาน งานเป็นเลิศรักเป็นรองสุดๆเลยค่ะ พอนางเอกเข้ามาตามจีบเนี่ยก็จะทำตัวไม่ถูก และกว่าจะจำสีไหลได้เนี่ยก็ใช้เวลามากพอสมควรเลย สีไหลเนี่ยต้องพยายามอย่างมากค่ะ แถมยังปฏิเสธสีไหลอีกหลายครั้งด้วย และคนรอบข้างของพระเอกนะคะ ก็จะช่วยกันสนับสนุนความรักแทบทุกทางเลยค่ะ ช่วยจีบ ช่วยง้อ ช่วยเซอร์ไพรส์ เป็นทีมที่ perfect มากๆค่ะ เรื่องนี้นะคะ ฉากน่ารักของพระนางเนี่ยมีเยอะมาก ตั้งแต่จีบกันจนคบหากัน คือหวานแหววสุดๆเลยล่ะค่ะ นางเอกเนี่ยคลั่งรักพระเอก แต่พอไปสักพักหนึ่งพระเอกเนี่ยดูจะคลั่งรักมากกว่าค่ะ เป็นซีรีส์ที่น่าติดตามทุกตอน เนื้อเรื่องเข้มข้นค่ะ มีเรื่องราวให้ลุ้นตลอด ทั้งความรักแล้วก็การออกปฏิบัติภารกิจกู้ภัยของพระเอกด้วยในแต่ละครั้งนะคะ ที่พระเอกออกไปทำภารกิจเนี่ย เป็นอันจะต้องลุ้นตลอดเลยค่ะว่าพระเอกเนี่ยจะปลอดภัยไหม ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่พระนางจะต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้ค่ะ และตรงประเด็นนี้เองค่ะที่เป็นจุด drama ของเรื่องด้วยเช่นกัน เพราะจะมีช่วงที่พระเอกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสจากการทำงานต้องนอนโรงพยาบาล ความบั่นทอนจิตใจของตัวเองเนี่ยก็เลยเริ่มต้นขึ้น และกลายเป็นปัญหาความรักค่ะที่พระเอกเนี่ยคิดเองเออเองคนเดียวว่าจะเลิกกับนางเอกให้ได้ เพราะว่าตัวเองไม่สามารถดูแลนางเอกได้แล้ว และก็ยังจะมีช่วงที่พระเอกเนี่ยสลบไปหลายวันด้วยค่ะ บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยน้ำตาแตกมากๆ เศร้ามาก สงสารสีไหลมากค่ะ แต่ก็ยังคงความประทับใจอยู่นะคะ เพราะว่าสีไหลเนี่ยมี character ที่ค่อนข้างเป็นคนเข้มแข็งค่ะ เธอก็เลยไม่ยอมแพ้กับเรื่องต่างๆเลย เป็นนักสู้เลยค่ะ และอีกแก่นสำคัญของเรื่องนะคะ ก็คืออาชีพของพระนางค่ะ นางเอกเป็นนักข่าว อาชีพนักข่าวของนางเอกเนี่ยไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ มีคนคอยรอแทงข้างหลังเธอตลอดเวลา แต่โชคดีที่นางเอกเนี่ยเป็นคนฉลาด แล้วก็มีหัวหน้างานที่คอย support ดีมาก ตรงจุดนี้เนี่ยสอนในเรื่องจรรยาบรรณ แล้วก็เบื้องลึกเบื้องหลังของนักข่าวเยอะพอสมควร ถ่ายทอดออกมาจากอาชีพนี้ได้ดีจริงๆค่ะ ส่วนพระเอกเป็นนักผจญเพลิงกู้ภัย งานของพระเอกทุกอย่างเนี่ยก็คือช่วยเหลือประชาชนอุทิศตน และก็งานก็จะเสี่ยงชีวิตตลอดเวลาค่ะ ถ่ายทอดเรื่องราวของการทำงานเป็นทีม การช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็การชำนาญงานทางด้านดับเพลิง แล้วก็กู้ภัยด้วย และที่ประทับใจที่สุดเลยเนี่ยก็คือเพื่อนร่วมทีมแล้วก็หัวหน้างานของพระเอกค่ะ เป็นคนดีมากๆและนอกจากความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนเนี่ย ก็ยังมีความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสุนัขด้วย ซึ่งน่ารักมากค่ะ ดังนั้นต่อให้งานจะเสี่ยงชีวิต แต่ความรักกันภายในองค์กร และก็ความรักกันภายในทีมเนี่ย จะทำให้เราดูแล้วรู้สึกอบอุ่น แล้วก็มีความสุขไปกับพวกเขาอย่างมากค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้ดูแล้วอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขที่สุดค่ะ ถึงแม้จะมีความรู้สึกที่หลากหลาย สุขเศร้าเหงารัก คลั่งรัก หรือว่า drama มากน้อยขนาดไหน แต่ปลายทางของเรื่องนี้มีความสุขมากๆ เป็นซีรีส์ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ ส่วนตัวเราเนี่ยชอบสุดๆเลย เรื่องนี้สามารถรับชมซับไทยและพากย์ไทยได้ที่ WeTV นะคะ มีจำนวน สามสิบหก ตอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube จำซีรีส์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยค่ะ และเรามีเพจ Facebook กับ Twitter ด้วย สามารถค้นหาคำว่าจำซีรีส์ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ ครั้งหน้าเราจะมาแชร์ซีรีส์เรื่องอะไรกันอีก ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ